เข้ามหาลัย ตั้งใจ
สวัสดีครับ มิสเตอร์เกษตรออนไลน์นะครับ นี่ก็เป็นอีก อี พี หนึ่งนะครับ ที่มาเจอกันใน อี พี นี้ผมจะคุยในเรื่องของกระชังบก กระชังบกเป็นแบบไหนครับ ผมมีตัวอย่างนะฮะ วิธีการกระชังบกคือเราใช้ผ้า พี อี และขึ้นให้เป็นรูปเหลี่ยมนะครับ ผ้า พี อี แบบนี้นะ ขึ้นให้เป็นรูปเหลี่ยมนะครับ แล้วขนาดจะประมาณเท่าไหร่ถึงจะดี เราเริ่มจากความกว้างนะครับ สอง ยาว สี่ หรือ สามคูณหก หรือ สี่คูณสี่ ห้าคูณห้า ก็แล้วแต่ครับ สำคัญที่สุดคือโครงสร้างในการลงเป็นเสาต่างๆเนี่ยต้องมีความมั่นคงแน่นอนนะครับ รับมวลน้ำได้นะฮะ ผมไม่แนะนำให้ใช้ตัว พี วี ซี หรือท่อ พี วี ซี เพราะท่อ พี วี ซี มันไม่ได้มาเป็นโครงสร้างสำหรับการโดนแดดโดนฝน มันจะงงงุ้มและก็งอตามอายุของมันในระยะเวลาอันสั้นครับ เพราะฉะนั้นเราใช้เสาปูนนะครับ เราใช้เสาไม้ เราใช้แผ่นซิงค์นะครับ หรือว่าเป็นไม้ระแดงไม้ไผ่กระเบื้องอะไรก็ได้ที่ที่เราพูดคุยกัน แล้วก็จะบอกกันนะฮะ ด้วยเหตุผลที่บอกว่าบ่อต้องไม่พัง คือถ้าบ่อพังขึ้นมาเนี่ยแรงดันน้ำมันมหาศาลมาก และบ่อต้องไม่ย้วย ไม่โอน ไม่เอ็น ไม่เบี้ยว ไม่บิด มันทำให้ทุกอย่างลงตัวครับ ปรึกษากันได้นะครับ ผ้า พี อี สำหรับบ่อกลมขนาดเล็ก ไม่ต้องเชื่อมต่อนะฮะ คุณอยากให้ความกว้างเกิน ห้า เมตรก็สามารถใช้ผ้าอยู่ที่ สามร้อย ไมครอนก็ได้ครับ แต่ถ้า ห้าร้อย ไมครอนคือเป๊ะครับ เวอร์เลย เป๊ะเวอร์เขาเรียกนะฮะ ทนมาก เอาแค่ สามร้อย ไมครอนก็พอ ราคาก็ถูกกว่านะครับ หลักการในการทำอย่างไรต้องมีท่อระบายน้ำไหมต้องอะไรไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นเราใช้เดโวแค่ตัวเดียวก็ทำงานได้แล้ว สบายสบาย ต้องรู้ว่าขี้ปลาไปอยู่ตรงไหน อยู่อย่างไร นี่คือสิ่งที่เราต้องพูดคุย เพราะฉะนั้นวันนี้ใครสนใจนะครับ สำหรับการเลี้ยงเป็นบ่อสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย ในพื้นที่เราจะคำนวณอย่างไร ผมส่งเสริมการเลี้ยงแบบหนาแน่นมากกว่าบ่อดินถึง ห้า เท่านะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดขนาด สองคูณสี่ เมตรนะครับ สองคูณสี่ เมตร สอง สี่ แปด สูง หนึ่ง เมตรนะครับ หรือเมตรยี่สิบก็แล้วแต่นะฮะ เราส่งเสริมให้คุณเลี้ยง หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อ หนึ่งร้อย ตัวจนถึงจับขาย แต่จะให้เลี้ยง สอง บ่อ สอง กระชัง อย่าง สองคูณสี่ แบบเนี้ย สอง สี่ แปด ลง เจ็ดร้อยห้า ตัว ลง สอง กระชัง ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว พอถึงเวลาเรามีเทคนิคและวิธีการทำอย่างไรให้ปลาขายได้ต่อเนื่องระยะเวลา สิบห้า วัน ในช่วง หนึ่งร้อย วันจนถึง หนึ่งร้อยสิบห้า วัน หรือเดือนครึ่ง หรือ สี่ เดือนครึ่งครับ หรือหนึ่งร้อยยี่สิบวันโทษทีครับให้คุณได้ปลาไปขายตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ขายต่อเนื่องครับ นี่คือเรามีแนวทางและเทคนิควิธีการ ในการทำกระชังบกหรือบ่อสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย เสาที่ดีสุดคือเป็นเสาปูนครับ พื้นฐานรับน้ำที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือพื้นใช้ไม้ไผ่หรือไม้รวกที่ไม่มีตาหรือตาน้อยที่สุดหรือใช้แผ่นเหล็กซิงค์หรือใช้กระเบื้องก็ได้ครับมาคุยกัน เรามีแนวทางและวิธีการ นะครับ บ่ออยู่ตรงไหนสำคัญมากบ่อต้องอยู่กลางแดด แต่จะมีเสาเพื่อที่จะกางสแลน หรืออยู่ในร่มไม้ดี ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ปิดมิดชิดหลังคงหลังคาเราต้องมาดูแลเข้มในเรื่องของเชื้อการติดเชื้อมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงครับ ถูกใจกด Subscribe กดถูกใจนะครับติดตาม แล้วกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากจากใจมิตรเกษตร ออนไลน์บ่าวเอกเมืองคอนกับโครงการปลาหมอชุมชนสวัสดีครับ